ยกเลย ส่งไว้ส่งไว้เลย อยู่ไหนอยู่ไหนไม่นะ
โอ้โห
วันนี้มันขู่แล้วเนี่ย
เนี่ยพ่นพิษเนี่ยพ่นพิษเนี่ยตะกี้เนี่ย ละอองพิษ อืม
โอ้โหมันขู่มีวะเนี่ย โอ้ มันพ่นได้ไกลไหมที
ไกลๆ2 เมตร
2 เมตรเลยเหรอ
อืม ระวังพิษเข้าตาด้วยนะ
ไม่ใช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 ่ เดี๋ยวอ่า
โอ้ยตัวเบลอเลย
สูงสูง
โอ้โห อย่างนี้ถ้ามันลอยมันพ่นพิษได้ปะ
เอายก
ได้
เอาเลย ว่าไป
ทีเนี้ยสงสัยเป็นความโชคดีของผมเนาะที่รับพระปุ๊บแล้วก็ไปเจอกับงูสงสัยหลวงพ่อคุ้มครองไปล้างห้องน้ำ
ไปล้างห้องน้ำคือ
ปุ๊บกำลังจะล้างถัง
เออ
ดึงถังออกมาเจองูแล้วก็เลยโดดออกมา
เออ
เสร็จปุ๊บก็แจ้งพี่กู้ภัยให้
เหรอ
มาจับให้
แล้วช่วงนั้นงูอยู่ใกล้เราไหมอยู่ใกล้เราไหม
งูนี่อยู่ใกล้ๆขาผม
เหรอ
ผมตกใจด้วยความตกใจผมก็หนีออกมา
เหรอ
แล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยเนาะ
แล้วดีไหมทำไม งูไม่กัดเราเพราะอะไร
นี่ คงจะเป็นผมหลวงพ่อคงจะใช้ผมแคล้วคลาดมั้งครับพอดีผมแกมาถึงบ้านผมพอดีแล้วผมก็ไปเจอพอดีแต่ถ้าผมไม่ยังไม่รับแกผมก็จะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้
อืม อืม อาจจะโดนงูกัดไหม
คงจะเป็นแคล้วคลาดจาก องค์หลวงพ่อช่วย
อ๋อถ้าไม่งั้นอาจจะโดนงูกัดได้ไหม
ต้องไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว สงสัยงูเห่าจะกัดผมแล้ว
คนนี้เป็นงูเห่าเนาะ
งูเห่าอันนี้พี่กู้ภัยเขาบอกว่าเป็นงูเห่าพ่นพิษแล้วมีพิษร้ายแรงด้วยนะครับกัด
อืม อืม
เสียชีวิตได้เลยครับ
อันไหน
นี่พระสมเด็จวัดระฆังครับ
เอามาจากไหน
มี เช่ามาจากเพจที่อนุรักษ์อนุสรณ์ลงสมเด็จโต
เออ
พรหมรังสีนี่
อ่า
118 ปีกับ100 ไอปี36นะครับเสาห้า
อ้าว เช่ามาแพงไหมเนี่ย
เช่ามาองค์ละ1,000 กว่าบาทครับ มาแน่งวดนี้